เอาเลยเอาตัวเออ เออไม่ช่วยเลย
ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ผมรอคอยมานานแล้วนะครับว่า แยนเนี่ยต้องถูกปรับนะเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยยังฟาร์มป่าได้ไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะและ skill ที่ผมรอเลยก็คือ ultimate ครับเวลาที่มันไล่นะครับมัน จะถูก stun ได้ง่ายๆเลยนะเวลาโดนขัดจังหวะ ขัดจังหวะ <laughs> ขัด ขัดจังหวะจากซานิสอะไรอย่างเงี้ยซานิส อเลเตอร์ โดนอะไรสักอย่างเนี่ยแหละที่ทำให้ตัวมันชะงักเนี่ยมันจะทำให้เราไล่ ulti ไม่สำเร็จสักทีนะทีนี้เขาก็เลย เพิ่มขึ้นมาว่าจะป้องกันสถานะถูกขัดจังหวะ ขณะกำลังชาร์จพุ่นโจมตีแล้วก็ เป็นไม่เสีย mana อีกจากปกติเสีย mana อ่างงอะสิเป็นยังไง เห็นไหมไม่โดนขัดจังหวะ
อยากได้คอนเทนต์แบบไหนอะ
<laughs> TANJIRO โคตรสวยบอกเลยมึงต้องมีกูบอกเลยให้ซื้อให้ซื้อไม่ซื้อไง แต่มันก็ป้าบไงมึงก็เล่นเป็นอยู่แล้วTANJIROเอาไปเล่น fighter ก็ได้ แย่เกินไป บอกแล้ว
โอ้กูเล่นไม่ผิวดิ
คีล่าก็บอกให้เอาแล้วบอกโอ้โหนานๆมาทีไม่รู้มันจะมาอีกหรือเปล่าเนี่ย
รอดูตัวแบบดุ่มๆเลย
น่าจะแพงอยู่อะเซนิสึยังไม่มาเลย รอเซนิสึเนี่ย
อืมทำไมกูต้องมาเจอแบทแมนด้วยวะ
เฮ้ย ไม่ได้ไปเคลียร์กลางใช่ไหม ไม่แตกหรอกยังไม่สี่นาที อย่างน้อยก็สกิดไปหน่อยนึง
แบทไม่กล้าออกโรงเหรอ
เฮ้ยเวลสี่แล้วบอกได้ ได้บอกได้บอกได้ เฮ้ยมันเห็นเรียบร้อยมันเห็นแล้วบอกได้เฮ้ยปึ๊บ โอ้โหโดนตันเอ้ยลิงมาโอ้โหโดนตันสามตัวโอ้โห เอาเลยต้นเกมเอาแล้วโดนตันสามตัวเลยโดนวีล่าโดนแวนแล้วก็ลิงมาอีก โอ้แบทเอาบ้านกูใหญ่เลยเพื่อนมามาหน่อยดิ
เออกูช่วย
เอาบัฟไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูได้อยู่
มาซ้อนแล้วขึ้นมาซ้อนแล้วได้ใช่ไหม
เอาเลยฆ่าแม่งอย่าให้แม่งหายตัวไป เฮ้ยเฮ้ย
อืมยังไงก็ตายไอ้สัตว์อัศวินรัตติกาลเหรอ
สัตว์ เอาสักหน่อย <laughs> สุวิลติการ ลิงมาเฮ้ยลิงปะใช่ลิงปะ
เอาเหี้ยอะไรไปรอด
อืม อืม กูไม่ได้ใช่ไหม
เอาอะไรไปรอด
<laughs>
กูตีป้อมเร็วเหมือนกันนี่หว่าแตกแหละ
แรง มึงมีไอ้นี่น่ะทำให้มันเกาะแตกอะ เอ๊ะแวนแวนมาดิ โอ้แวนมาดิ เล้าตีนหน่อย ตรงอีโมรอด้วย เฮ้ยบอร์ดมมา
ระวังแบทนะ
อยากได้แวนอ่ะโอ้แวนแวนเดินเดินแวนเดินมาดิ อยากได้แวนจัดเลย
แบทหายว่ะ มันฟาร์มป่ามึงปะวะ
กูลำรอละมา นี่ไงแวนเหรอ แวนเหรอ บอดุมเหรอบอดุมขอลาที เฮ้ยแบทอยู่นี่แบทอยู่กู
กูอยู่กับลิง
เอาได้เอาได้เพื่อนเอาได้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  เออเอาได้ ยืนตีสบายเลยเอ้ยเดี๋ยววีล่า ยังอยู่ยังอยู่กูยังอยู่
กูเก็บลิงมาแล้ว
วีล่ามาอย่างนี้
เมื่อกี้ลิงจะตายแล้วกูตายยังตัวเดียว
เฮ้ยแหลกอะไรเนี่ย เฮ้ยแหลกแหลกเฉยเอ้า เอ้าแหลกไม่หยุดเลย มาดิมาดิ เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตเดินมาตรงกลางได้ปะเดินมาเดินมาหากูอะ
มีใคร รออยู่รออยู่
อีกสี่วิเพื่อน สวย
ขย้ำไปหนึ่ง
ฆ่าได้จับได้ฆ่าหมดจับได้ฆ่าได้หมดจับได้ฆ่าได้หมดจับได้ฆ่าได้หมดสักตัว มีไหมไม่มีไม่เป็นไร
นี่มาข้างบนนี่มาบนนี้
มันอยู่ในป้อมมาดิเอาไม่มีป้อม
เต็มเลยส้นตีนนี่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 มันอยู่ข้างหลัง
ไอ้เอากูจะเอาหลังกูจะเอาหลังกูจะเอาหลัง
แบทแมน เอาเลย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  เอาเลยสักตัวเออนั่นแหละ
นี่แน่นี่แน่
ระวังแบทนะระวังแบท
เอาดีเอาต่อดีเอาต่อดี
บวกได้
เฮ้ยใจเย็นเบา อุ้ยยิงโดนสตันอ่ะกูก็โดน
กูก็โดนเหมือนกัน กูก็โดนเหมือนกัน
เอาไม่ได้เพื่อน
เป็นที่อะไร ตี มึงได้ไหมนะ
เฮ้ยเอาได้เอาได้ไอ้ที่นี่เอาได้
ลิงลิง ไอ้เหี้ยเอ้ยมันมันเปิด
โอ้โหมันหลุดไปอีกแล้ว
มันออกเปิดแมปหน่อยดี เอายากไอ้ห่าแบทมาล้วงอย่างเงี้ย
มึงบอกมันดิบอกให้มันออกเปิด map มันยังออกมันยังไม่ออกเปิด map เลยตอนนี้ บอกให้ที โอ้โหแบทกูตายเนี่ย โดน skill แบททีเดียวก็ตายแล้วเนี่ย เก้าวิ ulti เก้าวิ ulti มาฆ่าสอง
กูอ้อมมาแล้วกูอ้อมมาแล้ว
ฆ่าได้สองเก้าวิ ulti มาดิเอ้ยได้อยู่ อะไรได้อยู่เดินไปเดินไปกูตามเนื้อ
มึงตามตัวนู้นนะกูตามอีกตัวหนึ่ง
ไม่ถึงวะ
ถ้ามันไม่ออกนี่หายตัวสองสองตัวเลยนะเฮียมึงไม่เปิดนี้มึงบ้าแล้ว เอาแม่งดีลิงอ่ะ อุ๊ยไม่ได้ละมาเยอะ
ทันจิโร่เอาหน่อยเพื่อน เคลียร์คลิปก่อนนะไม่บวกนะ
กูโดนล็อกอยู่ใน ในหลุม เราชนะได้เว้ยแต่ต้องใจเย็นๆ
เคลียร์คลิปหน่อยช่วยเคลียร์คลิปหน่อยช่วยเคลียร์คลิปหน่อย กูโดนแล้วนะกูโดนแล้วนะ
กูกำลังไปช่วยอยู่ดัน carry อยู่
โดนแล้วนะกูโดนแล้วนะ
อืม
ไหลได้ไหมไหลได้ไหม
อืม
ไหลได้ไหม ไหลได้ไหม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 เออเออ
ได้ไป
เออไป
กูดันบนนะมึงไปดันกลางไป
รอก่อนจบไม่ได้จริง
ว่าตอนนี้กูจะ
เอ้ายอมแพ้กันเฉยอะไรเนี่ย
กูไม่อยากจะด่า carry เลยวะเฮีย คือ sup มันไม่เดินกับ carry หรือ carry มันต้องการเดินนำ sup หรือยังไงหรืออะไรยังไงวะมันยังไงวะไอ้เฮียกูต้องทำตัวไงอะเฮีย
ตาย
กู
ตาย
ไม่อยากจะช่วยมึงเลยวะเฮีย
ทำไมชอบไปตายกันนะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้มันไม่เล่น safe กันหน่อยเหรอวะหรือยังไง ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันล้วงมึงหมดเลยนะเว้ยเหี้ย
เอาได้นะ บงแบทเนี่ยเอาได้หมดเลยนะ
กูเก็บลิงอยู่
เอ้าไม่มีใครมาเปิดแมปกับกูอ้าว
กูเก็บลิงอยู่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน อืม
เออ กูเก็บลิงอยู่แต่ลิงหนีกูไปแล้วหายตัว ดันได้นะถ้าไม่มีแบทตัวหนึ่งอะได้อยู่เลย เดี๋ยวกูไปเก็บบนนี่
คิดว่าไงมึงเดินขวาเดินเดินออกนี่เดินออกนี่เดินออกนี่
กูดักทางนี้ โอ้หลายตัวเลย ยังไงก็ตาย
สวยเพื่อน
เหี้ย กูเน้นแข็งไว้แล้ว
เดี๋ยวกูไปเคลียร์คิวก่อน
ได้แล้วถอยดีกว่ากูรู้แล้วไอ้กาลีอ่ะมันเพราะอะไรมันถึงตายมันไม่ได้เอาแต่มึงหรอกไอ้เหี้ยมึงเดิน
อะไร
มึงเดินหลาเกินอ่ะเพื่อน ภาษาชาวบ้านคือมึงโชว์ตัวเพื่อน
โชว์ตัว
เออมึงต้องอยู่ในหลืบดิเหี้ยตัวมึงบางอ่ะ
โดนนะ
กูโดนแล้ว
แต่เอาได้เอาได้ กูแรงกูแรงกูแรงจัดเลย
อืมสวยเพื่อน
ไป ไปก่อนไม่อยู่แล้วอุ้ย
ได้ตัวได้ตัว
ไม่ได้คีบคีบกูไม่มี
กูแทงป้อมไว้ ไม่ไหว ใครโดนแล้วเอ้ยลิง
อ่า อ่า
ทันปะไม่ทันแล้วมั้ง
ไม่ทันแล้ว อ่า
ไม่มีใครดูบ้านเลย